สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เมย์และศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC ภูเก็ต กับกิจกรรม DIY ง่ายนิดเดียว น้องๆสังเกตไหมคะว่าเจ้าหลอดพลาสติกอย่างนี้นะคะ ได้กลายเป็นขยะจำนวนมาก พอๆกับถุงพลาสติก หรือแก้วน้ำพลาสติก หลายๆคนคงจะเริ่มมองหาวิธีการลดจำนวนการใช้หลอดพลาสติก เช่นการหันกลับมาใช้หลอดที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ หรือหลอดอลูมิเนียมที่สามารถล้างทำความสะอาดและกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่วันนี้พี่เมย์มีอีกหนึ่งไอเดียที่จะนำเจ้าหลอดพลาสติกเหลือใช้เหล่านี้ กลับมา DIY ให้กลายเป็นหมอนหลอดเพื่อสุขภาพ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนั้น เรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุที่น้องๆจะต้องเตรียมในการ DIY หมอนหลอดเพื่อสุขภาพมีดังนี้ค่ะ หลอดหลากสีที่น้องๆล้างทำความสะอาดและผึ่งแดดให้แห้งแล้วนะคะ กรรไกร ปลอกหมอน และถุงซักผ้าที่มีขนาดตามที่น้องๆต้องการเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าน้องๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ น้องๆเตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกในการทำ DIY หมอนหลอดเพื่อสุขภาพ ให้น้องๆนำเจ้าหลอดพลาสติกที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ มาตัดเป็นท่อนๆ ท่อนละประมาณหนึ่งเซนติเมตรแบบนี้เลยค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบเส้นเลย หลังจากที่พี่เมย์ตัดหลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หลอดเยอะประมาณนี้นะคะ ให้น้องๆตัดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้น้องๆนำถุงผ้านะคะ ที่เราเตรียมไว้ เอาหลอดพลาสติกใส่ลงไปเลยค่ะ บรรจุให้เต็มถุงนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ เมื่อเราบรรจุหมอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หมอนหลอดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำปลอกหมอนที่เราเตรียมไว้นะคะ สีสันสดใสเลยค่ะ เอามาใส่นะคะ ใส่หมอนของเราเลย เสร็จแล้วค่ะกับผลงานหมอนหลอดเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆกับ DIY ที่พี่เมย์นำมาฝากกันในวันนี้ หมอนจากหลอดเหลือใช้เหล่านี้มีลักษณะอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นตามสรีระของร่างกาย จึงทำให้ช่วยลดอาการปวดหลัง ปวดคอ ลดการสะสมของไรฝุ่น อันเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ เหมาะสำหรับทำใช้เองภายในบ้าน ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องนั่งหรือนอนเป็นเวลานานๆ น้องๆคนไหนสนใจก็สามารถนำไอเดียดีๆแบบนี้ไปลองทำกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมย์ด้วยนะคะ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของพี่เมย์ได้ที่เพจ Facebook PK CIC ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC ภูเก็ต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พี่เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย